เฮ้ยเป็นแฝกอีกแล้ว
อ๋อความเป็นผู้ดีของฉันถูกยึดไปซะแล้ว สงสัยเป็นผู้ดีตกยากอ่ะ
เฮ้ย
มีเพิ่มอีกเหรอ
สาบานได้ว่ากินนะ
นั่นสิ ถามจริงปีละหนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย มีเงินจ่ายค่าอาหารพวกนี้ไหม
อ๋อ
เนี่ย
รู้จักไหมเงินเงินสด ดอลลาร์น่ะเงินน่ะมีไหม
อ้าว
ไม่ตอบ
เงียบอย่างผู้ดี
โอ้ย
นั่นสิ งานใหญ่ละ
มีอะไร
รู้สึกไอ้หมอเนี่ยมันจะหูหนวกซะแล้วนะ
เหรออ๋อ
เขาไม่มีเงิน
ฮะ ถอยไปเบรนด้า ให้ฟังไอ้หนูฉันต้องเหนื่อยทั้งวันทำอาหารพวกนี้นะ หืม
มันก็อร่อยดี
อ้าวก็ใช่นะเซ แต่ว่าที่สำคัญน่ะแกเอาเงินที่ไหนมาจ่ายฉันได้อะฮะ มีหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ว่าฮะแกไม่รู้อ่ะแม่พูดตลกมากงั้นฉันขอตีกระบาลแกทิ้งกันแล้วกัน
ผมไม่อยากทำร้ายคุณ
เอา ตลกใจฉันน่ะเหรอแกไม่อยากทำร้ายแฮงคนนี้เหรอแล้ว
ฉันไม่เกี่ยวนะ ฉันไม่เกี่ยว
เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนี่นะเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อะไรหนู แทงฮุกเฮี้ยว
งั้นต้องเฮล
ผมก็อยากทานอาหาร
อ๋อโอเปอเรเตอร์ค่ะเอ่อเบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย เค แอล ห้า ดรคริสโตเฟอร์เกรเกอร์ค่ะ
เหี่ยวไปแล้วเฮล
ถึงว่าเลย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยอยากระวัง
ไม่เกี่ยวนะคะ
แม่นอย่างกระต๋องอ่ะ
ทำไมอ่ะ มันจะกินอีกเหรอนะ
เลิกกินได้นะ ทำไมเลิกกินเนี่ยเจ็บตัวแน่
โรงพยาบาลทหารผ่านศึกใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นช่วยบอกที่อยู่หน่อยได้ไหมคะ
หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดคลินตันเอเวอร์นิวค่ะ
อ๋อกรินตันเหรออ๋อวิเศษมากขอบคุณค่ะ โอ๊ยแย่แล้ว
โอ้โห มาแล้วผู้ชายยังดุขนาดนี้ผู้หญิงจะดุขนาดไหนเนี่ย
ดังด้วยดุด้วยสงสัยจะเป็นผู้ดียุคดั้งเดิมอ่ะ
อาหารกลางวันเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยิ่งแดกยิ่งดุจ้า